เหรียญเงินแพรแถบ เหรียญโอ้เหรียญสถาปนามีอยู่ช่วงหนึ่งนะหายากมากเหรียญนี้ขาดตลาดนะคะเพราะช่วงที่เขา ที่พระองค์ท่านขึ้นทรงทรงขึ้นครองราชย์ ช่วงต้นๆช่วงแรกๆอ่ะเขาต้องใช้เหรียญนี้ที่ติดเครื่องราชติดแพรแถบอะเนาะคู่กับ อะไรต่ออะไรเงี้ยค่ะป้านาไม่เข้าใจหรอกแต่รู้ว่าหายาก มีอยู่ช่วงหนึ่งราคาสูงมากแต่ปัจจุบันนี้ ราคาไม่สูงแล้วนะคะราคาจะ คือตอนนี้ทุกอย่างทุกสิ่งเหรียญสะสม ของสะสมทุกอย่างทุกสิ่งจะลดลงมาเยอะมากนะคะราคาราคาจะต่ำสุดเลยนะคะเอ่อเหมาะสำหรับท่านที่ สะสมรายใหม่โอ้นี่พุทธศักราชสองห้า ศูนย์สาม ที่ระลึก ที่ระลึกในการเสด็จ พระราชดำเนิน เยือนสหรัฐอเมริกาและยุโรป พุทธศักราชสองห้าศูนย์สามอ๋อ ปีสองห้าศูนย์สามเสด็จ เสด็จเยือนนะคะสองห้าศูนย์สี่เสด็จนิวัตพระนคร อืมสวยค่ะสวยมากเป็นภาพแบบนูนนูนสวยมากอ่ะ น่าน่าเก็บสะสมเนาะ เราไม่ได้ไปใช้อะไรหรอกเนาะเราไม่ได้มีอะไรที่จะติดแต่คดีว่า มาถึงมือเราแล้วอ่ะนะคะโอกาสนะน่าสะสมมากที่ผลิตจากเนื้อเงินนะคะมีความสวยงาม ค่ะ เหรียญ ที่เหรียญนะคะก็จะมีข้อความค่ะ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะคะด้านนี้อีกด้านหนึ่งก็จะเขียนว่า สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถนะคะสวย ชอบค่ะป้านาชอบมากเหรียญคู่แบบเนี้ย และอันนี้คือเขาเขานูนเห็นไหมคะให้ดูข้างๆเห็นไหมนูนเยอะเลยเห็นไหมนูน และด้านหลังเขาก็จะเขียนเนี่ยค่ะ ที่ระลึกในการเสด็จ ในการเสด็จพระราชดำเนินเยือน สหรัฐอเมริกาและ ทวีปยุโรป พุทธศักราช สองห้าศูนย์สาม อู้ สองห้าศูนย์สาม นับเวลามาถึงปัจจุบัน ปีนี้ปีหกแปด หกแปด หกสิบห้าปี นะคะเหรียญนี้นะคะอายุของเหรียญนะคะอายุของเหรียญเนี้ยนะคะเหตุการณ์เนี้ยค่ะ หกสิบห้าปี เพราะนั้นไม่อยากจะถามว่าใครทันมั่ง เดี๋ยวบอกเดี๋ยวรู้อายุเนาะเหตุการณ์นี้ใครทันบ้างทันก็คงจำไม่ได้แหละ อ่ะมาดูเหรียญอื่นต่อกัน